วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณล็อบบี้โรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่ง โรงแรมที่ประทับ โดยมีนายวรพจน์เจนสวัสดิชัย อัครราชทูต สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง พร้อมด้วยคู่สมรส นางสาววิสากิติชัยวัฒน์หัวหน้าสำนักงานตัวแทนธนาคารแห่งประเทศไทย นางสาวยนรวีสิทธิชัย ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานปักกิ่ง พร้อมข้าราชการสำนักงาน ทีมประเทศไทยณกรุงปักกิ่ง พระสงฆ์และคนไทยในกรุงปักกิ่งจำนวนมาก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งหวนหวา พิพิธภัณฑ์พระราชวังโบราณกรุงปักกิ่ง ทอดพระเนตรนิทรรศการหมื่นมิ่งมงคลชัย สายสัมพันธ์นิรันดร นิทรรศการโบราณวัตถุ ฉลอง ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน รอบปฐมทัศน์ โอกาสนี้นายหวังชวีตง ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์พระราชวังโบราณ และผู้แทนพรรคคอมมิวนิสต์จีน ประจำกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สาธารณรัฐประชาชนจีน เทียบเท่ารัฐมนตรีช่วยว่าการ นายโหลเหวย รองผู้อำนวยการบริหารพิพิธภัณฑ์พระราชวังโบราณ พร้อมด้วย นายพนมบุตรจันทรโชติ อธิบดีกรมศิลปากร และนายธนกฤษจรุงวัฒน์ เลขาธิการมูลนิธิไทย รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้นายหวังชวีตงกราบบังคมทูลรายงานความเป็นมาของการจัดนิทรรศการ ซึ่งกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง กรมเอเชียตะวันออกและมูลนิธิไทย กระทรวงการต่างประเทศ แห่งราชอาณาจักรไทย ร่วมกับพิพิธภัณฑ์พระราชวังโบราณ แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดขึ้น ในวาระครบ ห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ในชื่อนิทรรศการภาษาอังกฤษว่า Golden Friendship Share Billions สื่อถึงความรุ่งโรจน์ร่วมกันของอารยธรรมทั้งสอง ซึ่งเติบโตผ่านการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน เพื่อก้าวไปข้างหน้าสู่อนาคตที่รุ่งโรจน์ร่วมกัน นายพนมบุตรจันทรโชติ อธิบดีกรมศิลปากร กราบบังคมทูลรายงานการจัดนิทรรศการ ซึ่งกรมศิลปากรได้นำโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุชิ้นสำคัญ จากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เก้า แห่ง คลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ และสำนักช่างสิบหมู่ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชุด รวม สองร้อยยี่สิบแปด รายการ มาจัดแสดงร่วมกับโบราณวัตถุล้ำค่าของจีน ภายในพระราชวังโบราณ ซึ่งมีความเป็นมายาวนานกว่า หกร้อย ปี เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมระหว่างกัน ที่สานต่อมาหลายสหัสวรรษ การจัดนิทรรศการครั้งนี้จึงถือเป็นการแสดงความเคารพ และยกย่องประวัติศาสตร์ของการเชื่อมโยงและความเข้าใจระหว่างสองประเทศ สำหรับนิทรรศการที่จัดแสดงในพระที่นั่งหวนหวาแบ่งเป็นสี่ส่วนประกอบด้วย พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของไทยและการติดต่อระหว่างไทยจีน ความเชื่อและศาสนา ศิลปะในราชสำนัก และศิลปกรรมไทยประเพณีในปัจจุบัน แนวคิดหลักของนิทรรศการเล่าผ่านข้อมูลทางประวัติศาสตร์จากโบราณวัตถุที่ไล่เรียงจากประวัติศาสตร์ศิลปะของไทย ตั้งแต่เครื่องปั้นดินเผาเขียนสีจากแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ไปยังพระพุทธรูปที่งดงาม ต่อด้วยศิลปะในราชสำนักที่ประณีต ไปจนถึงการสืบสานรักษาศิลปกรรมไทย สะท้อนให้เห็นถึงวิวัฒนาการของศิลปะไทยจากยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบัน หัวข้อรองของนิทรรศการนำเสนอเส้นทางการแลกเปลี่ยนทางอารยธรรมระหว่างสองประเทศผ่านโบราณวัตถุล้ำค่า เป็นประจักษ์พยานถึงการค้า การไปมาหาสู่ระหว่างกัน การแลกเปลี่ยนของขวัญ และการถ่ายทอดความรู้ระหว่างกัน ตลอดห้วงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา การจัดแสดงนิทรรศการพิเศษครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมสำคัญที่เสริมสร้างการแลกเปลี่ยนความร่วมมือในด้านวัฒนธรรมและการพิพิธภัณฑ์ระหว่างไทยจีน และช่วยให้มิตรภาพระหว่างไทยจีนยั่งยืนบนพื้นฐานของการแลกเปลี่ยนและเรียนรู้อย่างมีพลวัต ปิดท้ายด้วยประติมากรรมช้างมงคลสองชิ้นจากคลังโบราณวัตถุของพิพิธภัณฑ์พระราชวังโบราณกรุงปักกิ่งและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหริภุญชัยประเทศไทยที่สะท้อนให้เห็นว่าแม้ทั้งสองประเทศจะมีภูมิหลังทางวัฒนธรรมที่ต่างกันแต่ต่างก็มีจุดร่วมทางคตินิยมว่าช้างคือสุภสัญลักษณ์อันมงคลและยังเป็นการอุปมาถึงการเชื่อมโยงจากอดีตสู่ปัจจุบันย้ำถึงความเจริญรุ่งเรืองของการแลกเปลี่ยนฉันมิตรระหว่างไทยจีน นิทรรศการหมื่นมิ่งมงคลชัยสายสัมพันธ์นิรันดร นิทรรศการโบราณวัตถุฉลอง ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน เปิดให้ผู้สนใจเข้าชมตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากนั้นพิพิธภัณฑ์พระราชวังโบราณจะนำโบราณวัตถุชิ้นสำคัญไปจัดแสดงณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้ชื่นชมความงามและระลึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยและจีนเช่นกัน จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพระที่นั่งไถเหอพิพิธภัณฑ์พระราชวังโบราณซึ่งเป็นอาคารที่มีความสูงและศักดิ์สูงที่สุดในพื้นที่พิพิธภัณฑ์เป็นที่ตั้งของพระราชบัลลังก์และท้องพระโรงสำหรับพระจักรพรรดิทรงว่าราชการและเสด็จออกในพระราชพิธีสำคัญต่างๆพิพิธภัณฑ์พระราชวังโบราณเป็นพิพิธภัณฑ์และโบราณสถานที่สำคัญของจีนรู้จักในนามดั้งเดิมว่าพระราชวังต้องห้ามมีเนื้อที่ประมาณ เจ็ด แสนสองหมื่น ตารางเมตร และมีอาคารสิ่งปลูกสร้างที่หลงเหลือถึงปัจจุบันจำนวน เก้าร้อยแปดสิบ หลัง ถือเป็นกลุ่มอาคารไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง โดยมีนางสาวนริศราบุญครอง อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคง สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นางสาวปุณณฐาชัยสิริวงศ์ อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายการศึกษา สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายมาลัยข้อพระกร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เมื่อเสด็จพระราชดำเนินผ่านแถวผู้ส่งเสด็จฝ่ายไทย นายฉัตรชัย วิริยะเวชกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นางนิพดาเขียวอุไร ภริยาเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง ผู้ช่วยทูตทหารทั้งสามเหล่าทัพ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ สำหรับผู้ส่งเสด็จฝ่ายจีนประกอบด้วย นายหวายจิ้นเผิง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายอู่จวิน ที่ปรึกษากรมเอเชียกระทรวงการต่างประเทศ เทียบเท่ารองอธิบดีนายจางเจี้ยนเหวย เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย พร้อมภริยา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ ในการนี้ประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดแปดเจ็ด ออกจากท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังประเทศไทย อันเป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือน สาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ตามคำทูลเชิญของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในโอกาสฉลองครบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พณท่านนายเอสการิงเควิตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลัตเวีย กรุงรีกา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐลัตเวีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความสงบสุขและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวลัตเวีย ประเทศไทยและสาธารณรัฐลัตเวียได้ดำเนินความสัมพันธ์ฉันมิตรและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันมาอย่างมั่นคงด้วยพื้นฐานอย่างรากลึกของการหารืออย่างสร้างสรรค์และความเข้าใจอันดีต่อกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อีกทั้งการติดต่อสัมพันธ์ทางการทูตที่ผ่านมาได้ช่วยเสริมสร้างความร่วมมือที่มีวิสัยทัศน์ร่วมกันในด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนและธรรมาภิบาลให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการแสวงหาโอกาสใหม่ๆทั้งในกรอบทวิภาคีและกรอบอาเซียนสหภาพยุโรปเพื่อกระชับความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันทั้งในด้านการค้าการศึกษานวัตกรรมและความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการโรงเรียนในโครงการตามแนวพระราชดำริด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์ของโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามปัจจุบันมีครูและบุคลากร ยี่สิบสาม คน มีนักเรียน สองร้อยเจ็ดสิบ คน โรงเรียนบ้านค้อดอนแคนจัดตั้งขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนในโครงการตามแนวพระราชดำริด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ซึ่งนักเรียนทุกคนได้ฝึกปฏิบัติและเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรคิดเป็นร้อยละร้อยควบคู่กับการส่งเสริมคุณภาพการเรียนรู้ทางวิชาการต่างๆ ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ โอเน็ต เพื่อวัดความรู้ความคิดรวบยอดและทักษะการคิดวิเคราะห์เฉลี่ยทั้งสี่กลุ่มสาระการเรียนรู้สูงกว่าระดับประเทศ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยจากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาซึ่งนำเมล็ดข้าวสารมาเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลสามฝึกหัดและตั้งข้อสังเกตความแตกต่างของเมล็ดข้าวแต่ละสายพันธุ์ในหัวข้อการเจริญเติบโตของต้นข้าว กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนำวัสดุและวัตถุดิบที่มีอยู่ภายในโรงเรียนมาทำเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเครื่องจักสานเสื่อกกและผลิตภัณฑ์อาหารเช่นชาใบหม่อนขนมข้าวแตนและขนมข้าวหางงอกเพื่อให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์พร้อมอนุรักษ์ภูมิปัญญาดั้งเดิมของตนไม่ให้สูญหาย โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้อำนวยการโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการตามแนวพระราชดำริด้วยรักและห่วงใยในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าการดำเนินกิจกรรมตามแนวพระราชดำริทุกสถานศึกษามีความก้าวหน้าในทุกด้าน นักเรียนมีความตั้งใจเข้าร่วมกิจกรรมพร้อมศึกษาเรียนรู้ในรูปแบบการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆสอดคล้องกับภูมิสังคม โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนอาหารกลางวันของนักเรียนนำผลผลิตที่ได้มาประกอบเป็นอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการ นอกจากนี้ยังเป็นการให้ความรู้ด้านการเกษตรสมัยใหม่แก่นักเรียนเพื่อนำไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคตได้ โรงเรียนบ้านค้อดอนแคนมีการจัดแผนการเรียนการสอนตามศักยภาพของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่มีความสามารถและสนใจในทักษะเฉพาะด้านด้วยการจัดกิจกรรมการเล่านิทานกิจกรรมศิลปะตลอดจนกิจกรรมส่งเสริมอาชีพด้านการสอนตัดผมกิจกรรมสหกรณ์กิจกรรมห้องสมุดและกิจกรรมห้องพยาบาล ซึ่งทั้งหมดเป็นการพัฒนาทักษะตามความถนัดเฉพาะด้านในรูปแบบที่เหมาะสม ทั้งนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดอุดรธานีมีการดำเนินกิจกรรมในโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อส่งเสริมการทำการเกษตรอินทรีย์และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเพิ่มมูลค่าสินค้าในชุมชน อาทิกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนสังวานเป็นต้น ปัจจุบันมีสมาชิกในโครงการจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนและมีรายได้หมุนเวียนในโครงการกว่า สามแสนสี่หมื่น บาท ในการนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ออกหน่วยให้บริการตรวจโรคทั่วไปและบริการทันตกรรมแก่นักเรียนและประชาชนในพื้นที่อำเภอกู่แก้วและพื้นที่ข้างเคียงซึ่งมีผู้มารับบริการรวม สามร้อยสี่สิบเจ็ด คน โดยทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์สองคน และส่งเยี่ยมประชาชนชาวตำบลค้อใหญ่ที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ปัจจุบันตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วมีเขตการปกครองจำนวนหกหมู่บ้านรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อปี ซึ่งโครงการตามพระราชดำริได้ยังประโยชน์แก่ราษฎรอย่างเป็นรูปธรรมสร้างงานสร้างรายได้อย่างยั่งยืน เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริของโรงเรียนบ้านสงเปลือยดงสามสิบอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีเป็นการส่งเยี่ยมโรงเรียนนี้เป็นครั้งที่สาม โอกาสนี้พระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติชั้นที่หนึ่งแก่รองผู้กำกับการตชดยี่สิบสี่ผู้บังคับหมู่ประสานงานกพด โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับโครงการในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดอุดรธานีจังหวัดเลยจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดยโสธรจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดบึงกาฬและจังหวัดอำนาจเจริญ จากนั้นทรงติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริต่างๆ โรงเรียนแห่งนี้เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียน สองร้อยห้าสิบสอง คน ครูและบุคลากร ยี่สิบเอ็ด คน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศ ทางด้านการอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่อง ในการนี้ทรงเยี่ยมราษฎรและหน่วยแพทย์พระราชทาน มีผู้มารับบริการรักษาพยาบาล สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โดยทรงรับผู้ป่วยจำนวนสองคนไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มีการทำการเกษตรแบบยั่งยืน ปลูกพืชผักผลไม้ เพาะเห็ดฟาง เลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้ยังมีการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก และน้ำหมักชีวภาพ ทั้งนี้ผลผลิตที่ได้ยังนำมาประกอบอาหารกลางวันให้นักเรียนได้รับประทานครบห้าหมู่ ทำให้นักเรียนมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง ที่เหลือยังนำไปแปรรูป เช่นแหนมเห็ดฟาง น้ำมัลเบอรี่ นอกจากนี้ได้แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ต่างๆให้แก่ชุมชน สำหรับน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคของโรงเรียน ประสบปัญหาน้ำไม่มีคุณภาพ มีสีและมีความเป็นกรด จึงมีพระราชดำริให้สำนักงานกปร.ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำ โดยให้จัดหาแหล่งน้ำบริโภคที่สามารถผลิตเองได้โดยไม่ต้องซื้อ พร้อมกับจัดทำระบบกรองน้ำดื่มสะอาดให้กับครูและนักเรียน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงหมอลำกลอนน้อยในบทเพลงลำ เป็นทำนองลำเต้ย เนื้อหาเกี่ยวกับโครงการตามพระราชดำริ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรักษาวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่นาที เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอเมืองอุดรธานี พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ประธานมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเงินจากผู้มีจิตศรัทธา ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายสมทบทุนมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ โอกาสนี้ทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติสอง ศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชทานเงิน หนึ่งล้านบาท เพื่อก่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติหนึ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ให้บริการแก่ผู้พิการทางสติปัญญาที่เดินทางไปกลับ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ให้บริการแบบอยู่ประจำเพื่อครอบคลุมการให้บริการแก่ผู้พิการทางสติปัญญาในพื้นที่ห่างไกลในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จึงมีความจำเป็นต้องก่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติสองชั้นขึ้นเป็นอาคารสองชั้นพื้นที่ใช้สอย เก้าร้อยแปดสิบ ตารางเมตรแบ่งเป็นชั้นหนึ่งประกอบด้วยห้องบูรณาการในการพัฒนาเด็กมีห้องเรียนห้องเล่นห้องสื่อการสอนห้องฝึกพูดและปรับพฤติกรรมห้องออกกำลังกายและห้องฝึกอาชีพ ส่วนชั้นสองเป็นห้องพักค้างแยกเป็นห้องหญิงห้องชาย ปัจจุบันมีผู้พิการทางสติปัญญาเข้ารับการพัฒนาและฝึกทักษะ เจ็ดสิบห้า คน ในการนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ที่เป็นฝีมือของผู้พิการทางสติปัญญาอาทิผลิตภัณฑ์สบู่น้องปัญญาสบู่เหลวน้ำผึ้งมะนาวแชมพูสมุนไพร และน้ำยาล้างจานดอกอัญชัน การสาธิตการทอผ้าด้วยกี่เล็กเป็นลวดลายต่างๆเพื่อนำไปตกแต่งกระเป๋าหรือเสื้อผ้าผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้ากระถางดอกไม้และการทอพรมเช็ดเท้า สำหรับการดูแลผู้พิการทางสติปัญญาภายในศูนย์เริ่มจากการฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายผ่านกิจกรรมกายภาพบำบัดการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาควบคู่กับการฝึกทักษะการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังส่งเสริมพัฒนาการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กผ่านงานศิลปะงานฝีมือการเล่นสร้างสรรค์หลากรูปแบบทำให้เด็กๆมีสมาธิความภูมิใจและค้นพบความสามารถของตนเอง
เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีหม่อมเจ้าทิคำพรยุคนเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในอดีตได้กำหนดยามไว้วันหนึ่งแปดยามแต่ละพระอิสริยยศจะประโคมยามไม่เท่ากันสำหรับงานพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีการประโคมยามทุกสามชั่วโมงตั้งแต่ย่ำรุ่งหกโมงเช้าถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน ทั้งนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพ ในการถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพจากวัดสะเกศและวัดราชสิทธาราม พระอภิธรรมเป็นคำสอนขั้นสูงที่มีเนื้อหาละเอียดลึกซึ้งเป็นการนำคำบาลีขึ้นต้นสั้นๆในแต่ละคัมภีร์ของพระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์มาเรียงต่อกันหรือเรียกว่าการสวดพระอภิธรรมนี้ว่าการสวดมาติกา เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพจากวัดประยุรวงศาวาสและวัดระฆังโฆสิตาราม ทั้งนี้ในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันเรียกว่าสัตตมวาร ห้าสิบวันเรียกว่าปัญญาสมวานและหนึ่งร้อยวันเรียกว่าสัตตมวารนอกจากนี้ยังมีการบำเพ็ญพระราชกุศลสิบห้าวันเรียกว่าปัณรสมวานเป็นธรรมเนียมที่เพิ่มเข้ามาในคราวงานพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ เป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสและวัดระฆังโฆสิตารามรวมแปดรูป ประโคมยามและประโคมย่ำยามเป็นราชประเพณีอย่างหนึ่งในราชสำนักถือปฏิบัติเป็นแบบแผนมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นสิ่งประกอบพระเกียรติยศเมื่อต้องประกอบพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพหรือพระศพ เจ้าพนักงานฝ่ายเครื่องสูงและกองชนะจะต้องจัดพนักงานมาประโคมยามตามพระอิสริยยศนั้นๆหรือตามจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเพื่อถวายพระเกียรติยศและเป็นการบอกเวลาแก่เจ้าพนักงานฝ่ายต่างๆให้ปฏิบัติภารกิจหน้าที่
ที่ทำเนียบองคมนตรี นายเกษมวัฒนชัย องคมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการงานก่อสร้างอาคารภูมิพัฒน์และอาคารที่พักพยาบาล โรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ร่วมกับพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุข นายอัมพลกิติอัมพล องคมนตรี และคณะกรรมการ ตลอดจนผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาขอบเขตและการดำเนินงานในการก่อสร้างทั้งสองอาคารตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเงินสนับสนุนการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ของโรงพยาบาล รวม สี่สิบสอง ล้านบาท เพื่อทดแทนอาคารเดิมซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้มอบเงินพระราชทานไปแล้วเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมกับโรงพยาบาลชุมชนอื่นรวม สิบ แห่งทั่วประเทศ ให้บริการแก่ประชาชนซึ่งอยู่ในพื้นที่ชายแดนห่างไกล และทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างเท่าเทียมกับประชาชนที่อยู่ในเมือง อีกทั้งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลสนับสนุนดูแลโรงพยาบาลซึ่งทรงมีพระราชหฤทัยห่วงใยและช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนเพื่อให้มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงและประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี สำหรับการก่อสร้างอาคารทั้งสองคาดว่าจะแล้วเสร็จในกลางปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ที่สำนักงานเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่เขตบางซื่อจำนวน หกสิบห้า ชุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจ ด้วยเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เกิดพายุหมุนต้นไม้ใหญ่ล้มทับบ้านเรือนและทรัพย์สินประชาชนได้รับความเสียหายในพื้นที่เขตบางซื่อได้แก่แขวงบางซื่อและแขวงวงสว่างจำนวน หกสิบห้า ครัวเรือน โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และผู้ประสบวาตภัยให้ได้รับทราบอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับความเสียหายและพูดคุยให้กำลังใจ ทั้งนี้ในการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นสำนักงานเขตบางซื่อได้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยและให้ความช่วยเหลือประชาชนทันทีที่เกิดเหตุแล้วรวมถึงได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือ
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวนห้าร้อยผืนและกระเป๋ายาพระราชทานจำนวนสามร้อยชุดไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนพร้อมกับจัดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกตรวจสุขภาพณโรงพยาบาลณโรงเรียนบ้านนากลางอำเภอลี้ มีนายบูลถาปนดุลรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธี โดยมีผู้เข้ารับบริการตรวจสุขภาพ สองร้อยสามสิบเจ็ด คน กลุ่มโรคที่พบมาก ห้า อันดับแรกได้แก่ระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อระบบทางเดินอาหารและขับถ่ายระบบประสาทระบบจักษุและระบบผิวหนัง พร้อมกันนี้ยังได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านและมอบกระเป๋ายาพระราชทานแก่ผู้ป่วยติดเตียง
ตั้งแต่ช่วงเช้ามีพสกนิกรเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อไปเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่องด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการสร้างคุณประโยชน์ให้แก่ประชาชนและประเทศชาติเป็นอเนกอนันต์ในหลายทศวรรษตลอดพระชนชีพ แม้ว่าสภาพอากาศในวันนี้จะมีฝนตกบางช่วงสลับกับแดดออกแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อประชาชนทุกคนที่ตั้งใจเดินทางไปแสดงความอาลัยด้วยความจงรักภักดีในขณะที่หน่วยงานทุกภาคส่วนร่วมกันดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนตลอดเส้นทางภายในพระบรมมหาราชวัง โดยภายหลังจากการกราบถวายบังคมพระบรมศพเบื้องหน้าพระโกศแล้วประชาชนทุกคนจะได้รับพระฉายาลักษณ์และภาพพระโกศพระบรมศพบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกและเพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา